ครับ ขอบคุณนะครับขอร้องฝากถึงมิตรรัก ทั้งหลายอย่าคิดทำราย นะชั่วลูกชั่วหลานไปหาลิเก เอา มาชมกันหาศรรามน้ำเพชรมาบ้างเธอท่านเอ๋ย นั่นมา เสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณ
นะครับเดี๋ยวพี่นาจะรับของขวัญบ้างแล้วนะครับ
เสียงปรบมือกำลังใจและก็ รางวัลนะครับช่อดอกไม้ แบ็คดอกต่างๆด้วยนะครับขอบคุณกำลังใจขอให้ย้อนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับปกปักรักษาของทุกคนให้ปลอดภัยให้มั่งมีสีสุขตลอดปีและก็ตลอดไปทุกคนเลย อยากฟังซ้ำคำที่เธอด่าฉัน คืน นั้นจำได้ไหม
จำไม่ได้อะสิ
ด่าเข้าที่หู สะเทือนถึงใจ ยังจำไว้ เรื่อยมา
2 2 2 ทดสอบสวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับ เช็คเช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับเช็คโลสี่ทิ้ง
สวัสดีขอบคุณก่อนเลยนะครับสำหรับ แฟนคลับ ที่ นำอาหารมาเลี้ยง นะครับเลี้ยงทั้งศิลปินคอนวอยปีพาดพร้อมด้วยท่านผู้ชมแฟนคลับที่มาชมลิเกด้วยนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับอาจจะไม่ทั่วถึงขอบคุณร้านน้ำขอบคุณ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง แล้วก็ขนมในของบ้านบิ๊กเฮนนะครับของบ้านบ้าบิ๊กแล้วก็บรรดาแฟนคลับที่รวบรวมทั้งแรงและคุณทรัพย์มาด้วยนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลัง ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านใน บนให้กับหลวงพ่อ แก้ว เขียนวัดนะครับไม่รู้ใช่ท่านจะใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัววัดหมดเลย นะครับหลวงพ่ออิน หลวงพ่อจันทร์ และอดีตเจ้าอาวาสทุกองค์นะครับกราบนมัสการนะครับ แม่ชี
เก้าอี้หมดแล้วนะครับเก้าอี้หมดแล้ว
นะครับสำหรับคู่แรกไม้ทองกับไม้ซอง หลอกล่อนี่ไง ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้ไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาโดนอีกแล้วทีหนึ่ง นี่ครับเล็กแต่ก็เล็กพี่ขี้หนู การต่อสู้เริ่มขึ้น จดจดจ้องจ้องครับเฮ้ย ฟาด ฟาด ล็อกไว้ฟาดกูเหรอเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงตีตบอุ้ย ตี ตบอุ้ย นี่ไง ขอบพระคุณครับ จดจดจ้องจ้องฟาด นี่ครับมวยปั้มกับซูโม่ ไป คู่ต่อไปครับซ้ายมือน้องม่อนกรรมนาถขวามือ นนทวัฒน์หลานพรเทวา นี่ไงโอ้โหได้แล้วหนึ่งทีเออ ไอ้ห่าทำไมยิ้มตาลอยๆวะ เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาไม้ทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน
เฮ้ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เฮ้ ฮัชชัย
เฮ้ยฮัทธา
มาแล้วจ้าใครมาเจ้าตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์เพศปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกลาภและตามรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามาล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 า เฮ ฮัทธา
สอนดาวน้องเพชรแสดงแล้วจ้า
แม่ตาหวาน
สวยสวยสวยสาวกรุงเทพสวยสวย เรื่องจริง
เคยเห็นเหรอ
เห็นครั้งแรกรักเลยว้าว
เฮเอาเฮเราความดังช่วยกันทำกินเราศิลปินหากินบนแผ่นดินไทยลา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 เราชาวไทยเชิญชวนไว้ศิลปินเราทำกินบนแผ่นดินก็ไม่เห็น
อายรู้ฝั่งนู้นด้วยลูก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณแฟนคลับ
ของเด็กน้องบิ๊ก
พี่สาวพี่ชมพู นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขออนุญาตวางก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชมพูนะครับขอบคุณ รางวัล ของแฟนคลับทุกคนนะครับ
ดูตั้งไว้หน้าเดี๋ยวไปตรงนั้นครับดื่มตรงนั้นแหละ ตั้งตรงนั้นแหละ
ขอบคุณนะครับ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
สิ่งของไทยจงอยู่คงทนจะมีงานการกุศล พระคุณเจ้าข้า ไปหาลิเก มา เอาเฮฮา ดูทีดูท่าศิลปะของไทยงานจากคลื่นเพลงทั้งเพลงปีพาทงานจากคลื่นเพลงทั้งเพลงปีพาทแต่กองระนาดปีนอกปีใน เสียง ได้ยิน เสียงที่ได้ยินนั่นมันเป็นสิ่งของไทยถ่ายทอดเทถ่ายมาจนปัจจุบัน ผมขอร้องฝากถึงมิตรรัก
ไอ้หนู
ทั้งหลายผมขอร้องฝากถึงมิตรรัก ทั้งหลายอย่าคิดทำราย นะชั่วลูกชั่วหลาน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบโอ้จากแม่ดวงแก้วขอบคุณที่ดวงแก้วนะครับแม่ยายนะขอบคุณครับ ขอบคุณ อ๋อนางเอกพี่ลมพรด้วยขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวขอบคุณกำลังใจจาก TikTok ด้วยนะครับ คุณพี่จิ๋มนะครับจากเพชรบูรณ์ ขอบคุณครับ
นก
ขอบคุณครับ ที่สิ่งของไทย จงอยู่คงทนจะมีงานการกุศล พระคุณเจ้าข้า ไปหาลิเก มาเอาเฮฮาดูทีดูท่าศิลปะของไทยงานท่านจะคืนเครงทั้งเพลงปีพาดงานท่านจะคืนเครงทั้งเพลงปีพาดแต่กองระนาดปีนอกปีในเสียงที่ได้ยินนั่นมันเป็นสิ่งของไทยถ่ายทอดเทถ่ายมาจนปัจจุบันผมขอร้องฝากถึงมิตรรัก ทั้งหลายผมขอร้องฝากถึงมิตรรัก ทั้งหลายอย่าคิดทำราย นะชั่วลูกชั่วหลานไปหาลิเก เอา มาชมกันหาศรรามน้ำเพชรมาบ้างเธอท่าน หากท่านต้องการหาลิเกเอ่ย นั่นมา เสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่นาจะรับของขวัญบ้างแล้วนะครับ
เสียงปรบมือกำลังใจและก็ รางวัลนะครับช่อดอกไม้ แบ็คดอกต่างๆด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ มาดูลิเกก็ตามแล้วก็แฟนคลับของทางบิ๊กเฮนและบองปาด้วยนะครับก็ขอบคุณกำลังใจขอให้ย้อนกลับไปหาทุกคนร้อยเท่าพันเท่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับปกปักรักษาของทุกคนให้ปลอดภัยให้มั่งมีสีสุขตลอดปีและก็ตลอดไปทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ครับ
ชมการแสดงกันต่อแล้ว
เดี๋ยวมา
อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรัก
ขอบคุณครับ
รักฉันมากหนักหนา
คุณพิธีกรครับ
เสม อนชีวิตเสมือนดวงตา คำนี้น่ารักจัง
เหมือนบทเพลง หวานซึ้งฟังครั้งหนึ่ง
ขอบคุณพี่ลิขิตนะคะ
ไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อ สักหมื่นหมื่นครั้ง ก็ไปออกหรือเปล่า
บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ ทุกถ้อยคำฝากฝัง
กระซิบ สิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง
ยัง รักฉันหรือเปล่า
วันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรจากเมียเลย ขอแค่อย่างเดียว
พูดดีๆนะ
ขอให้เมียรักและเข้าใจผัวแค่นั้นพอ ในทุกๆเรื่องด้วย
ไม่เข้าใจตรงไหนก่อน
ขอบคุณนะครับ อยากฟังซ้ำคำที่เธอด่าฉัน คืนนั้นจำได้ไหม
โอ้โห
จำไม่ได้อะสิ
จำได้ ด่าเข้าที่หู
ปากดี
สะเทือนถึงใจ ยังจำไว้เรื่อยมา จำได้ไหม
อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกรักฉันมากหนักหนา
รักทุกวันอยู่แล้ว
เสมือนชีวิตเสมือนดวงตา คำนี้น่ารักจัง
เหมือนบทเพลง หวานซึ้งฟังครั้งหนึ่ง ไม่พอ อยากฟังซ้ำฟังต่อ สักหมื่นหมื่นครั้ง
บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ
ว่า
ทุกถ้อยคำฝากฝัง
กระซิบ สิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง
ยัง
กระซิบเบาๆนะ
รักฉัน หรือเปล่า กระซิบสิ ใจเอียงหู ฟัง
ยังรักฉัน หรือเปล่า
มาวันนี้หอมเองก็ได้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เอ้า ดาว
พบกับน้องรถเบนซ์และพีเอ็ม
เด่น โอ้โห ใส่ไม้ด้วยลูกเอ้ย
วันนี้รับบทเป็นลูก
หนูเชื่อว่าเด่นไม่เคยดื้อ
ขอบคุณสาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิสัยซื่อซื่อผ่องใส แม่สอนแม่สั่ง เอาใจใส่
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทำเพ้อพาย อายเพื่อน ไปเที่ยวเสาะ ซุกซน เชื่อฟังแม่ตนคอยเตือน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดไมค์เอฟเฟกต์ตัวด้วยบ้าน ไมค์ใครอ่ะ ไมค์ปาร์ค โอ้ต้องมีไมค์ส่วนตัวด้วยอ่ะร้องลูกอ่ะ
แม่ลม
เอาใหม่สิลูกเอ้ยมีไมค์เอาร้องดังๆชัดๆแล้วปิดทำไมล่ะลูกเอ้ยไม่ต้องปิดอ่ะร้อง อ่ะร้องเลยดังแล้ว
ดังเลยลูกร้องเลยลูก
โอเคจบ จบลูกจบเลย <laughs> เอาใหม่
พบกับดาวตลกน้องเต๋าหรือน้องโนไทยครับพี่น้อง
อารมณ์ไม่ดีแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณนะครับ ไปรับรางวัลก่อนไป
ขอเวลาสักครู่นะคะ อ่ะไมค์ตัวนี้ไม่ดัง
โล
อ่ะ พระเอกเอาใจยากต้องขออภัยแม่ๆนะคะ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณพี่ฟ้าครับครับ ครับ
โหลโหลก่อน
ครับ
ลองโหลก่อนนะ
เด็กๆเด็กๆด้วยลูกๆด้วย
รับรางวัลลูก
ขอบคุณเวลาสักครู่นะครับขอบคุณนะครับอย่าว่าล่าช้านะครับขอบคุณกำลังใจ รางวัลนะครับแล้วก็มาลัยทุกพวงนะครับอ่ะเด็กๆวันนี้ก่อนเร็ว น้ำเพชรด้วย ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอเวลานิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับ
ขอบคุณพี่ออนครับคนสวยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลูกเบนซ์ฝั่งนี้ด้วยลูก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอ้
ใจ
ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ชายนะครับ ขอบคุณและผมกระทิงด้วยนะครับ ขอบคุณครับคุณบอสนิ้ง คุณบอสนิวด้วยครับน้ำเพชรมารับจากบอสเลยเร็วขอบคุณครับคุณกระทิงจากบริษัทต้องนำมารีฟู้ดด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขอเวลานิดนึงนะครับขอบคุณนะครับหาว่าช้าเลยนะครับพี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวนะ
ครับ
น้อง
คะ
นี่คือความรักอันแท้จริงนะครับที่พี่น้อง
เต๋า ครับ
มอบให้กับศิลปินในทีมงาน
ขอบคุณค่ะพี่ออนนะคะ
ของศรรามน้ำเพชร
ฝั่งนู้น อย่าเวลาช้านะครับขอเวลาสักครู่ นะครับขอเวลาครอบครัวทำมาหากินสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ก็ปีนี้ปีที่2นะครับที่ได้กลับมาทำการแสดงที่นี่ นะครับก็ฝากทีมงานศรรามน้ำเพชรไปด้วย นะครับศิลปินทีมงานศรรามน้ำเพชรมากมาย100
พี่จ๋า
กว่าชีวิตพร้อมจะไปรับใช้ท่านผู้ชมและก็เจ้าภาพใจพระทั่วประเทศแล้วนะครับก็
ขอบคุณนะคะ
ลิเกดังๆมีหลายคณะนะครับก็ถ้าเกิดคณะไหนติดงานแล้ว
ขอบคุณป้าถิงด้วยนะคะ
ฝากศรรามเป็นตัวเลือกอีกสักคณะหนึ่งนะครับเรายังไม่ดังยังไม่รวยมากครับ
นี่ค่ะ พี่นะคะ
ก็ฝากไว้อีกสักคณะหนึ่งขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ไอ้หนู
แม่
เด็กดีเป็นไงลูก
ไอ้หนู อยู่ไหนลูก
ครับ
น้องๆน่ะดื้อหรือเปล่าฮะ
น้องไม่ค่อยดื้อเลยครับแม่
ไม่ดื้อแต่พูดไม่ค่อยฟังใช่ไหมลูก
พูดฟังที่แม่ฟังแต่ไม่ค่อยทำ
นี่ เด็กก็แบบนี้แหละเด็กเด็กดีลูกต้องดูน้องนะลูกนะ
ครับพ่อ
เราคู่แข่ง
แก๊งโอริโอด้วยเดี๋ยวมึงรอแป๊บ
เราคู่แข่งนี่
ฮะ
เราคู่แข่งโอริโอ
คู่แข่งโอริโอคืออะไรวะ
ลอริเอะ
มีปีกไหม
ครับ
น่าจะมี
คุณสุขินนะครับ
น่าจะมีด้วย <laughs> ต้นตีนเอ้ย แม่ง กูจะให้รางวัลวันเกิดซะหน่อย
ครับ
เฮียนักไม่ต้องเอา
ครับ
ก็เขาเลวต้อนรับวันเกิดแล้วก็
พ่อมึงนี่แต่งตัวเป็นไหมไทยเลย
ขอบคุณครับคุณผิดกับภาษาบอนะครับ
ขอสักท่อนเนี่ยพ่อ
ครับ
โอ้นี่วันเกิดด้วย
คุณทอมแต้มนะครับ
ช่อดอกไม้เพียบด้วย
รางวัลเยอะเลย
กะหรี่ไม่เหงาแน่
อุ้ย กะหรี่พับ
กะหรี่พับไม่เหงา
แหมกูไม่ไปคนเดียวหรอกกูเอาพ่อไปด้วย
อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยขอบคุณ
รอแป๊บ ทำไมอ่ะอ๋อมึงจะกลับคนเดียวอีกแล้วเหรอนี่ มึงจะกลับคนเดียวอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่ มึงนี่ก็จ้องจะฝากพ่อไว้กับเพื่อนอย่างเดียวเลยนะ
ขอบคุณพี่ครับ
เขาไปเปิดหูเปิดตาไงเข้าใจไหม
อ๋อ
เออที่อย่างเงี้ยไม่เอาพ่อไปด้วย
ครับ
เวลาไปหาหมอไม่พาพ่อไปบ้างวะ
ก็เขาไปคนละโรงพยาบาลกับกูกูไปอีกที่หนึ่งเขาไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ ครับ
วันนี้ก็
สารพัดจะพูด
น้องบิ๊ก
พ่อ
พ่อ
โอ้โหแกนี่ห่วงเอาตังค์อย่างเดียวเลยมาคุยกับฉันก่อน
กูก็ห่วงตังค์เหมือนตอนที่มึงได้เหรอวะเดี๋ยวแป๊บ
เออ
กี่ขวบแล้วเนี่ยพ่อ
ขอบคุณมามีครับขอบคุณครับ
แสดงว่าต้องส่งคอนโดให้นักศึกษาแน่เลยกูว่า
มึงก็พูดไปเรื่องนี้แม่ยังไม่รู้
มึงรู้ได้ไงว่าแม่ไม่รู้
คอนโดเนี่ยกูไม่อยู่หรอก
พ่ออยู่ไหนอะ
กูอยู่ตามข้างถนน คอนโดเนี่ยมันจับได้
น้องบิ๊กทางนั้นนู้นด้วยขอบคุณครับ
ครับ รอกูแป๊บนะพ่อรอพ่อก่อนรอพ่อก่อน
ได้พ่อ หาเงินให้เต็มที่เลย
ครับ
เอาไปไหน
เขาเป็นคนรักครอบครัวจริงๆบางครั้งเนี่ยเราไปอำกันหน้าเวทีเรื่องผู้หญิงเรื่องเจ้าชู้มึงก็จะพูดให้พ่อเสียเรื่อยไอ้นี่
อ๋อครับครับ อ๋อของเด็กต้องครับ ครับ ครับ
กูคนคนหนึ่งรักพ่อ
แต่มึงรู้ป่าวว่าเมียพ่อเขาเป็นคนหาเงินเก่งนะ
ขอบคุณครับ
มึงรู้ได้ไง
ครับ
จริง
พี่ดูแลครับ
หาก็เก่งไง
ก็พ่อซ่อนไว้ตรงไหนแม่กูก็เจอตรงนั้นน่ะ หาเก่งวะล่ะ
หาเก่งไม่ได้หาเงินเก่งเดียวด้วย
เออ
ทำไม
หาไอ้พวกที่บล็อกปิดกั้นเก่งด้วย
ครับ
เฮ้ยพ่อเขาไม่ได้ยินอะไรหูดับกันไปวันนี้